โค้งสุดท้ายสำหรับการโหวตร่วมลุ้นชิงเจ้าภาพ Expo 2028 Phuket Thailand นะคะ ซึ่งจะประกาศผลวันที่ 21 มิถุนายนนี้ ถ้าไทยเราได้รับคัดเลือกก็จะเป็นหับสุขภาพครบวงจรเลยค่ะ ทางทีเซบได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าได้ร่วมกับภาครัฐและเอกชนในการรณรงค์การแข่งขันเสนอตัว ไทยเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo 2028 Phuket Thailand ในช่วงโค้งสุดท้าย ที่ไทยยังจะต้องแข่งขันกับประเทศคู่แข่งอีก 4 ประเทศด้วยกัน ได้แก่สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย สเปน และก็อาร์เจนตินา ซึ่งจะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการวันที่ 21 มิถุนายนนี้ หากประเทศไทยมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo 2028 Phuket Thailand ซึ่งจะมีกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 20 มีนาคม ถึง 17 มิถุนายน 2571 บนพื้นที่ 141 ไร่ บริเวณตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยในงานดังกล่าวจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยในทุกระดับค่ะ จะมีการหมุนเวียนเม็ดเงินทางเศรษฐกิจในประเทศจากนักเดินทางทั้งคนไทยและต่างชาติรวมกันกว่า 4.9 ล้านคนนะคะ มีเงินสะพัดกว่า 49,000 ล้านบาท มูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า GDP มากกว่า 39,000 ล้านบาท เกิดรายได้จากการจัดเก็บภาษีกว่า 9,500 ล้านบาท และเกิดการจ้างงานมากกว่า 100,000 ตำแหน่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเมืองของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็จังหวัดในกลุ่มอันดามันคลัสเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง และสุราษฎร์ธานี รวมทั้งเพิ่มโอกาสการกระจายรายได้ของนักเดินทางต่างชาติในการใช้จ่ายไปยังทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้ประเทศไทยก็จะเป็นจุดหมายปลายทาง ด้านศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ หรือ Medical Hub ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เอเชียใต้ จะก้าวสู่การเป็นศูนย์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก แล้วก็ช่วยยกระดับทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ให้เป็นเมืองการท่องเที่ยวด้านสุขภาพ รวมถึงการใช้พื้นที่ในการจัดงานนี้นะคะ ก็จะพัฒนาเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขระดับนานาชาติที่ครบวงจรด้วย เพราะฉะนั้นขอแรงทุกๆคนไปร่วมกันโหวตนะคะ ในเว็บไซต์ support.expo2028thailand.com ค่ะ